ทุกคนครับ ถ้าผมบอกว่าความจริงทั้งหมดในคดีนี้เริ่มต้นจากผ้าเช็ดทำความสะอาดเปื้อนเลือดผืนหนึ่งที่หายไป คุณจะเชื่อผมไหม เรื่องราวที่เรากำลังจะเล่าให้คุณฟัง ไม่ใช่แค่เรื่องของการตามหาฆาตกร แต่คือการค้นหาความจริงที่ซ่อนอยู่ในทุกเศษเสี้ยวของชีวิต ยินดีต้อนรับสู่ Detective Code M ช่องที่จะพาคุณดำดิ่งสู่ปริศนาที่ซาบซ่านถึงขั้วหัว จะและวันนี้เราจะมาเริ่มต้นคดีที่พลิกผันที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอ คดีฆาตกรรมบ้านสีขาว ทุกคนพร้อมไหมผ้าเช็ดทำความสะอาดเปื้อนเลือดผืนนั้น มันไม่ได้เป็นแค่หลักฐาน แต่เป็นตัวนำทางให้เราไปสู่ความจริงที่คาดไม่ถึง เรามาเริ่มต้นจากจุดที่ทุกอย่างควรจะจบลงในคืนที่ฝนตกหนัก คดีฆาตกรรมสะเทือนขวัญเกิดขึ้นในคฤหาสน์เก่าแก่ของตระกูลวง วานเหยื่อคือคุณศิริน ทายาทคนเดียวของตระกูล ตำรวจสรุปคดีอย่างรวดเร็วว่า เป็นการปล้นฆ่า โดยมีนบคนสวนเก่าแก่ เป็นผู้ต้องสงสัยคนสำคัญ เพราะเขามีประวัติขโมยของ และหายตัวไปหลังเกิดเหตุทันที ทุกอย่างดูเหมือนจะจบลงอย่างง่ายดาย ทุกคนเชื่อว่านบคือฆาตกร ยกเว้นผม วันรุ่งขึ้น ผมได้รับพัสดุปริศนา ภายในมีเพียงผ้าเช็ดทำความสะอาด ผืนเล็กๆ ที่เปื้อนคราบเลือดแห้งกรัง และตามหาความจริงที่ถูกซ่อนไว้ ใครเป็นคนส่งผ้าผืนนี้มาให้ผม และทำไมผ้าผืนนี้ถึงเป็นกุญแจสำคัญของคดีนี้ คำถามแรกที่เราต้องหาคำตอบคือผ้าผืนนี้เป็นของใคร และคราบเลือดนี้เป็นของใครกันแน่ หลังจากตรวจสอบเบื้องต้น เราพบว่าคราบเลือดบนผ้าไม่ใช่ของนบ และไม่ใช่ของเหยื่อ แต่มันตรงกับ ดี เอ็น เอ ของพฤษเพื่อนสนิทของคุณซิริน และเป็นคนสุดท้ายที่พบเธอยังมีชีวิตอยู่ พฤษเป็นศิลปินหนุ่มผู้เต็มไปด้วยความลับ และเขาหาย